ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EROSchanel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาลองเล่นบันระดับ LR นะครับผมยังปั้นไม่สุดนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้นะครับผมยังไม่สามารถทำระดับ LR แล้วเป็นดาวลุงได้นะครับเพราะว่าวัตถุดิบผมไม่พอนะครับผมต้องรอวันพุธถึงวันพฤหัสนะครับคลิปนี้นะครับอาจจะ on ประมาณวันอังคารนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าผมว่างลงหรือเปล่านะครับผมแต่ผมจะอัดคลิปไว้นะครับผมแล้วก็ตอบคำถามหลายคนนะครับผมที่ถามว่าผมหายไปไหนมานะครับผมผมไม่ได้อัดคลิปเลยไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับแล้วก็ stream เมื่อไหร่บ้างนะครับผมคือก่อนอื่นนะครับผมอยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับผมคือผม down อะครับเพื่อนๆเหมือนกับว่าปัญหาหลายๆอย่างนะครับมันเข้ามารุมเร้าผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการอะไรแบบต่างๆนานาแบบเรื่องส่วนตัวเนาะนะครับผมก็เลยแบบยังไม่มีอารมณ์ที่จะทำคลิปนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าเพิ่งหนีกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะหาเวลานะครับมาทำนะครับผมถ้าเกิดว่าผมว่างเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมมาอัดคลิปแล้วก็ลงคลิปเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับ stream นะครับผมคือตอนนี้นะครับผมพยายามที่จะมาทุกวันนะครับเพื่อนๆแต่นะครับถ้าเกิดว่ามาทุกวันเพื่อนๆจะยังมาดูผมหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ นะครับผมคือผมเพิ่งลงจาก stream นะครับแล้วก็มาอัดคลิปต่อเลยนะครับผมคนดูมากสุดคือ สิบ คนนะครับผมแล้วก็หายไปเหลือ สี่ห้า คนอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเวลาว่างนะครับก็มาดูกันได้นะครับใน stream ผมนะครับจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับจนถึงสามทุ่มหรือว่าสี่ทุ่มนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมกันก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับผมจะเล่นทีมอะไรซึ่งวันนี้นะครับผมจะเล่นในโหมดชั้นสูงนะครับเพราะว่าสามัญตอนเนี้ยคือเจอแต่ปีศาจนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับซึ่งบันนะครับผม ulti ของผมแค่ ulti สามนะครับผมแล้วก็ยังไม่อัพดาวลุงนะครับเพื่อนๆอ่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่เขาทำมาเนาะก็คือเมื่อตนเองนะครับโจมตีศัตรูนะครับและเกิด critical นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีของตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจำ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆอ่านะครับมาดูเอกลักษณ์ก่อนนะครับผมเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องที่กำหนด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อพวกพ้องที่คนดังกล่าวนะครับที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคนนะครับผมกำหนดก็คือมนุษย์ภูตแล้วก็ 7 บาปนะครับผมแล้วก็เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับมอบนักล่าแก่ตนเองนะครับนักล่าก็คือเมื่อใช้ skill นะครับเพิ่มอัตราดูดเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อพลังชีวิตที่ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม damage ที่สร้างจาก skill โจมตีหมู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะอันนี้คือจำไว้นะครับห้าสิบ บวกกับอ่าเมื่อกี้นะครับถ้าเกิด cri นะครับจะเป็น หกสิบ แล้วนะครับผมเพิ่ม damage critical ของตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเอฟเฟกต์ขโมยที่ติดศัตรูหนึ่งอันนะครับผมหากตนเองไม่ได้รับ damage ใน turn ศัตรูนะครับเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องนะครับจะมอบสัญลักษณ์ ล่านะครับแก่ศัตรูทั้งหมด สาม อันเนาะ ล่าก็คือ stat ทั้งหมดลบสิบนะครับผม reset หากได้รับ damage นะครับแล้วก็เพิ่ม stat พื้นฐานของตนเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด ห้า อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อสัญลักษณ์ล่าที่ติดศัตรูหนึ่งอันนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมสร้าง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับผมซาบันก็คือ เพิ่ม cri นะครับสามเท่านะครับผม skill ที่สองนะครับขโมยนะครับพลังโจมตีและป้องกันของศัตรูทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับลด stat ของเป้าหมายและนำมาเพิ่ม stat ของตนเองนะครับส่วน ulti ก็สร้าง damage สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายนะครับทะลวงก็คือ เพิ่ม damage cri สองเท่านะครับแล้วก็ขโมยพลังโจมตีและป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับผมลด stat เป้าหมายและนำมาใช้เพิ่ม stat ตนเองนะครับส่วนอันนี้ก็ไม่ต่างกันเนาะเพิ่มแค่อันนี้มาเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือเป็นพวกอ่า เขาเรียกอะไรนะผสานนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมซึ่งเมื่อกี้นะครับผมที่ที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับผม อันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราขโมยน่ะ เราจะอ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะตรงนี้นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้อีก อ่าห้าสิบปะนะครับผม ที่ผมดูเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นหกสิบแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเล่นคู่กับไดอาน่นะครับผม ซึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าไดอาน่ตั้งท่านะครับผม เพิ่ม damage ที่ซูเปอร์พองสร้างอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดว่าบันนะครับผมเอ่อเขาตีติดคีก็จะเป็นหกสิบใช่ไหมบวกกับสามสิบตรงเนี้ยจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะครับผม ผมก็เลยคิดว่าเล่นกับแดนนี่น่าจะโอเคที่สุดนะครับผมถ้าเกิดว่าผมเข้าใจผิดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตาแรกเลยนะครับว่าบันตัวนี้นะครับยังอัพไม่สุดนะครับผมจะเป็นยังไงไปเจอกันเลยครับผมโอเคครับก็มาอยู่กันตาแรกอ่าเราเจอทีมเดียวกันเลยนะครับผมมาดู โอเคผมเปิดก่อนนะครับผม ก็ อ่าตามเงื่อนไขเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเปิด buff ของดัตก่อนนะครับแล้วก็ผมจะใช้ไดอาน่นะครับตั้งท่าเนาะแล้วก็ขโมยมานะครับแล้วก็ใช้บันตีนะครับมาดูกันว่า จะตีติดคลิหรือเปล่านะครับแต่ผมใช้เซตแบบเลื่อนโล่นะครับผมอ่ะมาดูกันครับ อ่า ขโมยนะครับผม นี่ครับถ้าติดคลิก็จะประมาณนี้นะครับผม <laughs> เกือบหนึ่งล้านนะครับผม คือแรงมากนะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ตีหมู่มานะครับผมผมจะไม่โดน damage นะครับผม อ่ะมาดูกัน เขาก็ตั้งท่ามาก่อนนะครับผมของแดนนี่เนาะแล้วก็ตีแดนนี่มานะครับผม โอเคก่อนไม่หายนะครับ แล้วก็ใช้ดัตตีอ่าโอเคเราไม่โดน damage นะครับผมอ่ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ผมจะใช้ ดัตนะครับผม หนึ่งใบนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งใบนะครับเพื่อที่จะเอาโล่ออกเนาะแล้วก็ใช้บันตีไปเลยนะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ใช้ดัตอีกหนึ่งใบนะครับ โอเคโล่หายนะครับผม มาดูกันว่าบันจะตีแรงแค่ไหนครับ ขั้นสองดูนะ สี่แสนสี่นะครับผมดัตเกิดใหม่เลยนะครับผม อ่ะเรายังมีขโมยอีกหนึ่ง turn นะครับผม turn หน้าอ๋อเราขโมยแต่เราไม่มีการ์ดบันนะครับผม โอเค โดย damage ก็ reset นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเก็บดัตเขาไปเลย ไม่รู้จะเก็บได้หรือเปล่านะครับผม ขโมยมาก่อนแล้วก็ใช้ดาเน่ตีไปแล้วก็ใช้ดัตตีนะครับผมอ่ะ มาดูกันว่า ดัตเขาจะตายหรือเปล่าโอเคเราขโมยมาแล้วนะครับผม แล้วก็ใช้ดาเน่ตีไปครับ อู้หายเลยเหรอ โอ้โห แรงเอาเรื่องนะเนี่ย โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตาต่อไปเลยครับผมโอเคครับก็มาอยู่กันตาที่สองอ่าเราเจอทีมปีศาจนะครับผม โอเคเราได้เปิดก่อนนะครับผม คือทีมปีศาจนะครับใน เอ่อ ผมจะบอกว่า ทีมปีศาจนะครับผมใน stream ผมลองเล่นแล้วผม ตีเขาแทบจะไม่เข้านะครับผม อ่ะโอเคโอเคครับก็มาตาที่สองใหม่นะครับอ่ะเราเจอทีมด้วยกันอีกแล้วนะครับผมโอ้โห เกือบไม่ได้เปิดก่อนครับผม อ่ะเหมือนเดิมครับเปิดโลกของดัตนะครับผมแล้วก็ ใช้ทางฝั่งของแดนนี่นะครับตั้งท่าก่อนแล้วก็ ใช้ buff ของบันนะครับผมดู stat มาเนาะแล้วก็ โจมตีบันไปนะครับ อ่าตาม step เลยนะครับผมตั้งโล่แล้วก็ ขโมยมานะครับผมมาดูกันว่าเท่าไหร่โอเคครับล้านกว่าเกือบตายนะครับเนี่ยอืมอ้าว เอ่อก็ประมาณนี้นะครับผมบันเนาะโอเคก็มาอยู่กันตาที่สี่แล้วกันอ่ะ <laughs> เจอทีมเดิมปะเนี่ยอ่ะเจอคนเดิมนะครับผม มาดูกันว่าเขาจะกดยอมแพ้หรือเปล่า โอเคอย่าเพิ่งกดนะเออ ไอผมได้เล่นก่อน คือทำไมอยู่ใน stream ผมไม่เจอยอมแพ้อย่างนี้อ่ะ อ่ะเรามาอยู่กันตาที่ห้านะครับอ่าเราเจอการันนะครับผม โอเคเราได้เปิดก่อนมาดูกันว่า ทีมปีศาจเนี่ยผมจะสามารถตีเข้าหรือเปล่านะครับเพราะว่า ใน stream ที่ผมเล่นเนี่ยคือผมตีแทบจะไม่เข้าเท่าไหร่นะครับผมปีศาจเนาะอ่ะเหมือนเดิมครับแดนนี่ตั้งท่านะครับแล้วก็ใช้บันนะครับแล้วก็บันตีไปนะครับมาดูกันว่าจะตีเข้าสักตัวไหมนะครับผม อ่ะ ขโมยมาครับผมวิคุ้มกันน่ะ น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของ ทางฝั่งของตัวนี้หรือเปล่าคุ้มกันนะครับผม อ่าเราเจองานหยาบแล้วครับผม เพราะว่าอ๋อบันผมติดไอ้นี่นี่ โอเคไม่เป็นไรนะครับผม เราน่าจะขโมยไม่ได้เนาะอุ้ยแต่แรงมากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะ ลองตีทางฝั่งของการันไปนะครับผม อ่ะ อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ เอ่อ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ อ่ะ มาดูกันครับ จังหวะนี้แดนนี่ โอเคก็หายครับ ดาตีไป โอเค การันตายนะครับผม แล้วก็ โอเค เกาะไม่หายนะครับผม ข้างหลังเขาเป็นชันเลอร์นะครับผม อ่ะ ไม่ใช่ชันเลอร์ จันโดล่านะครับผม อ่า เขาน่าจะเล็งเป้าเรารัวๆเลยนะครับผม โอเค ยังไม่ตายครับ แล้วก็ ใช้โจมตีหมู่มาครับ โอ้โห แรง ดัตก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แรงมากครับ โอเค เอ่อ เอาไงดี เขามีอันติครับ อือหือ การ์ดผม ผมต้องอย่างนี้ละ ก็ต้องยอมโดนอันติอ่ะ เขาเพิ่งตายเกิดครับผม คือยังไงผมก็ต้องแพ้อยู่แล้วครับตานี้เนาะ เพราะตัวเขาเหลือเยอะมากนะครับ แต่ความจริงผมน่าจะเก็บดัตไปก่อนเนาะ ผมเล่นพลาดไป มา ก็โดนอันติไปครับ ไปหวั่นครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันตาต่อไปเป็นตาสุดท้ายนะครับผม โอเคครับ ก็มาอยู่กันตาสุดท้าย อ่า เราเจอทีมปีศาจอีกแล้วนะครับผม อุ้ย เขาได้เปิดก่อน โอเคครับ ก็ตามนั้นครับ <laughs> ผมจะกดยอมแพ้ก็ได้นะ แต่ ก็เล่นไปก่อนแล้วกันนะครับผม ไม่น่าจะรอดอะ โอเค ก็เดมิเอิร์ธสองใบครับผม บันก็ไปหวันนะครับผม แล้วก็ใช้ได้ปิดท้ายปะ ใช่จริงๆด้วย โอเค มา เดี๋ยวผมลองตีดู ผมว่าน่าจะตีไม่เข้า เพราะเขามีเดมิเอิร์ธนะครับผม อ่าฮะ แล้วก็อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตีไปเลย ดูดิ ตีไม่เข้านะครับ เขามีเดมิเอิร์ธนะครับผม ทำให้ทีมถึกและแรงขึ้นมากนะครับ โอเค ไปเลยครับ เพราะว่าตอนต่อไปยังไงดัตเขาก็ฆ่าผมอยู่ดีนะครับผม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวบัน LR นะครับ อันนี้คือผมยังปั้นไม่สุดนะครับเพื่อนๆ คือน่าจะปั้นสุดได้ก็คือประมาณวันพุธหรือวันพฤหัสนะครับผมหลังจากลงคลิปเนาะนะครับ ผมก็น่าจะได้อ่า เป็นวัตถุดิบเอามาอัพดาวลุงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเตรียมวัตถุดิบไว้ครบแล้วนะครับ เหลือแค่อัพดาวลุงนะครับ แล้วก็ผมจะไปปล่อยฟาร์มอ่าเอามาวัตถุดิบเอามาอัพชุดแฟร์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ชุดแฟร์ของบันผมนะ่ะ มีทั้งหมดอ่าครบแล้วนะครับ ผมห้าทับห้าเนาะนะครับ ก็เหลือแค่อัพขึ้นมานะครับ ผมตรงนี้เนาะนะครับ อ่าผม กล้องผมอ่ามันปิดอยู่แต่ก็ครบแล้วนะครับผมเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าผม ไปปั้นตัวละครให้มันแบบ ที่มันแบบสุดกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ตาต่อไปนะครับ กับคลิปต่อไปนะครับ ผมจะ เอาไปเล่นกับทีมไหนนะครับ เจ็ดบาปเล่นไปแล้ว เดี๋ยวเหลือแค่ทีมมนุษย์แล้วก็ทีมพูดนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเอาไปเล่นกับทีมอะไรในคลิปหน้านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทะยานขึ้นสู่ หนึ่งพัน ซับนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปด ซับแล้วนะครับ ก็อีกแค่ สามร้อย กว่าๆนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับแค่นี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ふわりあなたが笑っているそれだけで笑顔になる。神様ありがとう。運命のいたずらでも巡り。